สวัสดีครับ สบายดีกันนะครับเพื่อนๆ คลิปนี้ผมจะมาอัปเดตข่าว เลขเจ้าพ่อปากแดง 1 สิงหาคม 2563 ก่อนรับชมผมขอแนะนำช่อง earnaunhunsa นะครับว่าเป็นช่องที่มีเนื้อหาเกี่ยวกับงาน DIY รีวิวสินค้า และข่าวสารที่น่าสนใจ ถ้าเพื่อนๆชอบคอนเทนต์แบบนี้ กดติดตามช่อง earnaunhunsa ได้เลยนะครับ และอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือน จะได้ไม่พลาดคลิปที่ผมตั้งใจทำและคิดว่ามีประโยชน์กับเพื่อนๆนะครับ หวยเจ้าพ่อปากแดง 1 สิงหาคม 2563 แจกเลขเด็ดหวยดังที่คอหวยหลายท่านเฝ้าติดตาม เลขเด็ดหลวงพ่อปากแดงงวดนี้ แนวทางหวยสลากกินแบ่งรัฐบาลเข้าบ่อยมาก วิเคราะห์หวยเด็ดหลวงพ่อปากแดง มาพร้อมเลขท้าย 3 ตัวและ 2 ตัว เด่นรอง พิจารณาข้อมูล หวยหลวงพ่อปากแดงงวดนี้แบ่งปันกันฟรีๆ แนวทางหวยหลวงพ่อปากแดงงวดนี้ รวมหวยซองเลขเด็ดจากสำนักเลขเด็ดหลวงพ่อปากแดง ตัวช่วยวิเคราะห์สลากกินแบ่งรัฐบาล ดูหวยหลวงพ่อปากแดงเข้าเกือบทุกงวด พิจารณาข้อมูลรวมหวยหลวงพ่อปากแดงเข้าทุกงวด อัปเดตเร็วก่อนใคร เลขเด่น 4 จับเข้าคู่เลข 3 ตัวและ 2 ตัวได้แก่ 985 958 895 859 589 598 เลขเด่น 8 จับเข้าคู่เลข 3 ตัวและ 2 ตัวได้แก่ 785 758 875 857 587 578 80 08 84 48 86 68 เลขรอง 5 จับเข้าคู่เลข 3 ตัวและ 2 ตัวได้แก่ 651 615 561 516 156 165 51 15 54 45 57 75 อันนี้จะเป็นผลงานหวยหลวงพ่อปากแดงย้อนหลังงวดที่แล้วนะครับ ข้อมูลข่าวจากสยามสตรีทก็เอาหวยเจ้าพ่อปากแดง 1 สิงหาคม 2563 มาอัปเดตนะครับ ถ้าชอบเลขไหนก็ซื้อตามนะครับ แต่ถ้าไม่ชอบก็ผ่านนะครับ ก็หวังว่าคลิปนี้จะมีประโยชน์กับเพื่อนๆ ถ้าชอบฝากกดติดตามช่อง earnaunhunsa ด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้กัน แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ